ช่วงนี้ข้าวแล้งเต็มตัวแล้วนะทุกคนอย่าลืมให้น้ำให้ปุ๋ยต้นไม้กันด้วยนะ สวัสดีค่ะทุกคนนางฟ้าการ์เด้นค่ะ ที่สวนนางฟ้านะคะ นอกจากจะมีน้ำหมักชีวภาพแล้ว เรายังมีแบบแห้งด้วยนะ คุณภาพไม่ต่างกับแบบน้ำเลยจ้า ตัวนี้ผงปลาทะเลนะคะ จะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ส่วนอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะมีส่วนผสมของขี้หมูไบโอ แล้วก็ขี้ไส้เดือนค่ะธาตุอาหารครบถ้วนบำรุงพืชได้ทุกส่วนเด้อใช้งานก็ง่ายนะคะ ตัวนี้เปิดถุงใช้ได้เลยค่ะ ตัวอย่างต้นนี้นะคะเป็นเลมอนด่างนะคะ เราจะให้สามกำมือ ในบริเวณที่เราปลูกเนี่ยต้นก็โตพอสมควรนะคะ ให้สังเกตว่าทรงพุ่มเนี่ยเขาไปถึงไหน ถ้าทรงพุ่มถึงไหนก็โรยตรงบริเวณนั้นได้เลย ย้ำจังเลยนะทำไมต้องรอบทรงพุ่มด้วยจำให้ขึ้นใจเลยนะคะ ทุกคนเพราะว่ารากฝอยเนี่ยทรงพุ่มไปตรงไหนนะคะ รากฝอยก็จะอยู่ตรงนั้นบริเวณนั้นเลยอ้าวแล้วถ้าทรงพุ่มมันไปแบบเป็นเมตรล่ะนางฟ้าทำไง ก็ไปโรยตรงนั้นเลยค่ะ หรือให้ใส่ปุ๋ยตรงนั้นแหละถูกต้องแล้วนะคะ ถ้าต้นยังเล็กอยู่นะคะทรงพุ่มยังไม่ได้ไกลมากเหมือนต้นนี้นะคะ ก็คือต้นมะนาวที่เราเพิ่งลงปลูกไปไม่นานนะคะทรงพุ่มก็ยังแตกกอไม่ไม่ไกลมาก ก็ใส่แบบนี้เลยเหมือนในคลิปนะคะ แล้วต้องให้บ่อยแค่ไหนอ่ะเนื่องจากเป็นชีวภาพนะคะ ทุกคนต้องให้อย่างสม่ำเสมอ แต่ว่าให้ทีละน้อยนะคะ ให้ประจำทุกๆสัปดาห์หรือว่า สิบ วันครั้งก็ได้ค่ะ หลังจากที่เราโรยปุ๋ยรอบๆทรงพุ่มเรียบร้อยแล้วเนี่ย ทุกครั้งอย่าลืมรดน้ำตามด้วยนะคะ ฝากแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะคะ ทุกคน อย่าเก็บไว้เบิ่งคนเดียวเด้อ ถ้าสนใจผลิตภัณฑ์ก็ทักมานะจ๊ะ คลิปนี้ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย